Life got in the way and things changed. So they said, well, all right, I got to do it again. So you can see there's no punishment. It's just lessons over and over again till you get it right. And I think that's a much fairer way of doing it than, like the church says, they throw you into hell forever. You make your own hell.
อันนี้นะคะ คือนี่ก็คือสวัสดีค่ะแอดนุ้ยนะคะ ก็สวัสดีกันก่อนเนาะคือตอนนี้ก็มีช่องใหม่นะคะนี่ก็คือช่องนุ้ยตื่นรู้ค่ะ เพราะว่าช่อง เก่าๆนี้ก็โดนลบนะคะ เพราะว่ามันเป็น เรา คือถูกเซ็นเซอร์เนาะแล้วก็ เราก็ทำคลิปแบบที่เหมือนกับว่าต่อต้านคน ฝ่ายมืดมากเกินไปเนาะ ก็เลยถูกลบค่ะ อันนี้ก็คือ9ชีวิตนะคะ เป็นแมวนะคะ แอดนุ้ยเป็นแมวเนาะ ตอนนี้ก็ช่องที่9แล้วค่ะ ทีนี้ก็จะอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าอันช่องนี้จะโฟกัสที่การตื่นรู้ แล้วก็การเลื่อนเข้าสู่มิติ ที่5ที่6ที่7เนาะ เราจะเป็น เหมือนกับว่า light worker เนาะ ก็นี่แหละค่ะ เรียนรู้ค่ะ คือ คนนี้นะคะ ชื่อ Dolores Cannon นะคะ เขาก็ทำการบรรยายแล้วก็สัมมนา มาตั้งแต่ช่วงที่เขาจะมีชีวิตอยู่เนาะ ตอนนี้เขาก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่ทำการสะกดจิตก็คือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า hypnosis ก็คือหมายถึงว่าเขาสะกดจิตคนแล้วคนก็ไป เหมือนกับว่าไปอีกมิติหนึ่งอ่ะ ไปภพหนึ่งแล้วกลับมาเนาะ แล้วเขาก็ไปเจออะไรบ้างเขาก็มาเล่าให้ฟังนะ อันนี้ก็คือเขาเนี่ยเป็นคนรวบรวม ตลอดชีวิตที่เขาทำงานมาเนี่ย เขาก็เลย ทำการบรรยายนะคะ แล้วช่องนี้เขาก็เอามา ช่วงสั้นๆเนี่ยเอามาให้ เอาข้อมูลมาลงตรงนี้นะคะ ทีนี้ เขาก็บอกว่า คือ ในโลกเนี้ย ในจักรวาลเนี้ย มันไม่มีนรกนะคะ นรกเนี่ยไม่มี นรกเนี่ยเป็นการโกหกเนาะ ทุกคนที่มาเกิด จะทำชั่วทำดี ตายไปก็ไปที่เดียวกันหมด ก็คือที่เหมือนกับว่าเป็นโรงเรียนนะคะ ก็คือเป็นจุดกำเนิดก็คือเราไปหาพระเจ้าเนาะ พระเจ้าเนี่ยก็จะมี เหมือนกับ คือทุกอย่างคล้ายๆบนโลกนี่แหละ แต่เราเป็นวิญญาณไปเนาะ เขาเรียกว่าโซล ก็คือเป็นจิตวิญญาณเราเนี่ยไป แล้วตอนเราตายเนี่ยก็จะมีคนมารับเราเนาะพาเราไป ซึ่งทุกคนถึงแม้ว่าเราเป็นศัตรูกันทะเลาะกันที่นี่ไปอยู่ที่นู่น ก็เป็นเพื่อนกันหมดค่ะ เป็นเพื่อนรักกันด้วย แล้วก็ไปตรงนั้นเสร็จแล้วก็จะมีคนเหมือนกับว่าเป็นองค์กรอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็จะจัดรายการให้เราคุณจะต้องกลับมาอีก เพราะว่าคุณยังทำไม่สำเร็จยังทำไม่สำเร็จ เรียนรู้ยังไม่จบ คือ การเรียนรู้เนี่ยก็คือการที่เรามา ถ้าสมมุติว่าเรา มีเพื่อนแล้วอย่างสมมติว่าแอดเนี่ยเนาะ คือตกลงกันไว้ตรงนู้นแหละจะมาโอเคฉันจะมาทำอะไรอ่ะ จะเป็นคนร้ายอะไรเงี้ยฉันจะเป็นคนดีแล้วทีนี้คนดีก็ต้อง เหมือนกับว่า เรียนรู้ว่าเราจะต้องมี อะไรการปล่อยวางอะไรเงี้ยเนาะคือ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างแอดเนี่ยเคยมีคนมาโกงเงินนะคะแล้วก็ช็อกจนเหมือนกับเสียสติเลยแหละแล้วทีนี้ คือโกรธเขา แช่งอะไรทุกอย่างแล้วก็ โกรธเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในจิตสำนึกนะคะ แล้วทีนี้มันก็เกิดอาการเหมือนกับว่าเรา สุขภาพไม่ดีไปเลยค่ะ 3-4 ปีนะคะแล้วทีนี้แอดมาเรียนรู้เรื่องนี้นะคะสิ่งที่ช่วยแอดได้ก็คือการเขียน คำขอบคุณ ว่าเรามีอะไรบ้างคือเรามีอะไรที่ดีเต็มไปหมดเลยแต่เราไปโฟกัสแต่เรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมคะ มันมีอยู่ ช่วงหนึ่งที่แอดไปเจอคลิป ของ บ๊อบ พรอกเตอร์เนี่ยแล้วก็อธิบายว่าเราจะทำยังไงที่จะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ทีนี้เขาก็แนะนำว่าเขียน สิ่งที่คุณ ต้องการขอบคุณ อย่างเช่น ฉันขอบคุณที่ฉันได้ตื่นมาเช้าวันนี้ฉันขอบคุณที่มีอาหารกินฉันขอบคุณ ที่ฉันได้เจอแสงแดด ที่สวยงามอากาศดีมากอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือตอนนั้นนะคะ มันช่วยให้เราเหมือนกับว่า ให้อภัยทุกอย่างได้เลย คือเราต้องโฟกัสแต่สิ่งที่ดีๆที่เรามีเนาะทีนี้ ตั้งแต่นั้นมานะคะแอดก็ ไม่นึกถึงละเรื่องนี้คือคนที่บอกว่าเราให้อภัยคนเนี่ย มันไม่ใช่ที่ปากอย่างเดียวเนาะให้อภัยเนี่ยต้องให้อภัยหมดเลยค่ะคือนึกถึงชื่อเราก็ไม่โกรธเขาแล้ว อันนี้ก็คือการเรียนรู้เนาะการที่เราปล่อยวาง นี่ก็คือการที่เราเหมือนกับว่าเรียนรู้แล้วเราสอบผ่านนะคะ ชีวิตบนโลกเนี่ยเราต้องสอบผ่านแบบนี้ ก็คือเราสามารถถ้าเราตายไปจากร่างนี้นะคะ เราตายไปเนี่ย เราก็จะไปอยู่อีกภพหนึ่งแล้วทีนี้เขาก็จะให้เราผ่านโอเค คุณผ่านแล้วคุณเรียนรู้ นี่ก็คือการสอบผ่านนะคะ แต่ชีวิตบนโลกเนี่ยคือเราตายไปแล้วเราก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นอย่างอื่น เขาบอกว่าโลกนี้นะ พระเจ้าสร้างขึ้นมาเนี่ยหลายครั้งแล้ว แล้วทีนี้คือแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะเป็นพันๆปีหลายแสนปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เสร็จแล้วพวกฝ่ายที่ไม่ดีเนี่ยคนที่ไม่ดีนะคะก็คือฝ่ายมืดเนี่ยต้องการทำลายโลกนะคะ ทีนี้ในที่สุดพระเจ้าก็ต้องล้มโลกนะคะ ก็คือทำลายเช่นกันคือสร้างใหม่หมด คือก็ทำลายอันเก่าแล้วสร้างใหม่หมดนี่ก็คือซึ่งอันนี้ก็อยู่ในพระคัมภีร์เนาะแล้วครั้งนี้นะคะ พระเจ้าบอกว่าไม่สร้างใหม่ละฉันจะเปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็เอาโลกเนี่ยเข้าคือทั้งโลกเนี่ยเข้าไปอยู่ในมิติที่5เลย ซึ่งใครที่ไม่สามารถปรับตัวได้ ก็จะอยู่ต่อจนกระทั่งปรับตัวได้ กลับมาเกิดใหม่แล้ว คือจะมี2โลกนะ เหมือนในคลิปที่ก่อนหน้านี้ คนที่สามารถเลื่อนไปได้ที่มีพลังงานพร้อมแล้ว ซึ่งสามารถคือเราสอบผ่านแล้วนะ เราก็จะเข้าไปอยู่มิติที่5 คือเลื่อนไปกับโลกนะคะอันนี้เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ยังไม่เคยเกิดมาก่อน ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์จักรวาล ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังเลื่อนนะคะ อันนี้เราก็จับตาดู ซึ่งเราก็เรียนรู้ไปด้วยค่ะ เราก็ปรับตัวไปด้วย คนที่ยังไม่พร้อมเขาก็จะตายแล้วก็กลับมาเกิดใหม่อะไรเงี้ยเนาะ เพื่อที่จะเรียนรู้ ซึ่งก็ต้องใช้เวลา อันนี้ก็คิดว่างั้นนะคะ ซึ่งเหมือนกับว่าคนคือร่างกายของเรานะคะ เป็นแค่ยานพาหนะให้จิตวิญญาณมาอยู่ ตัวจริงๆของเราเนี่ยก็คือจิตวิญญาณ ร่างกายเราเนี่ยเรามาอยู่ชั่วคราวเนาะตอนนี้นะคะก็มีอยู่คลิปหนึ่งที่ว่าร่างกายของเราจะต้องกลายเป็นคริสตัลนะคะคริสตัลนะซึ่ง การฝึกกินอาหารนะคะที่แอดเคยบอกนะคะอาหารที่ เนื้อวัว เนื้อควาย เนื้อซึ่งที่อเมริกาเขาไม่ค่อยกินเนื้อควายนะคะเขากินเนื้อวัวอย่างเดียว แต่เมืองไทยกินเนื้อควายด้วยเนาะแล้วก็อะไรอ่ะหมูแล้วก็น้ำตาลนะอันนี้คืออาหารที่หนักมาก ไม่เหมาะสมกับร่างกายที่จะกลายเป็นคริสตัลนะคะนอกนั้น เนื้อปลากุ้งอะไรเนี่ยเขาบอกว่า มันกินได้นะคะ แล้วก็อาหาร สด ผักผลไม้สดเนาะ ซึ่งตอนนี้บังเอิญนะคะแอดก็ไปตรวจ มา แล้วพบว่าเราแอดเนี่ยก็กิน หมูไม่ได้นะเนื้อไม่ได้แล้วก็ คือร่างกายเราไม่รับนะคะ ร่างกายเราต่อต้าน ซึ่งเขาก็มีการตรวจมาบอก แล้วก็อีกอันนึงก็คือ soybean ก็คือ soy sauce นะคะ ตอนนี้แอดก็กินเฉพาะ เกลือเนาะ ซึ่งตอนนี้ จะทำ2อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ คือเลิกอาหารที่ไม่เหมาะสมกับร่างกายเรา2อาทิตย์เพื่อขับ สิ่งต่างๆที่เราเคยกินน่ะออกให้ใช้เวลา2อาทิตย์เนาะ แล้วก็ อีกอันนึงที่เซอร์ไพรส์มากๆก็คือ ตอนนี้ไม่กินข้าวนะคะ กิน เขาเรียกว่า ไม่ใช่บรอกโคลีนะคะ คือบรอกโคลีก็กินค่ะ แต่ว่า กะหล่ำดอกนะคะกะหล่ำดอก ไม่ใช่สิกะหล่ำดอกนะคะ ที่เป็นขาวๆ cauliflower นะคะ ซึ่งอันนั้นเขาคนอเมริกันเนี่ย คือฝรั่งเนี่ยนะไม่ใช่น่าไม่น่าใช่เฉพาะคนอเมริกันที่แนะนำแบบนี้นะเขาเอาดอกกะหล่ำหรือ cauliflower เนี่ย มา ปั่นนะคะมาซอยเป็นเล็กๆ แล้วก็ทำเป็นเหมือนข้าวนะคะ มัน work มากนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะ แชร์วิดีโอ ถ้าเกิดสมมุติว่าทำวิดีโอได้ก็จะทำนะคะ อันนั้นกินแทนข้าวนะคะ เพราะว่าข้าวเนี่ยก็เป็นน้ำตาลซึ่งทำให้เราหนัก ให้ร่างกายเรา ทำงานหนักเนาะ แล้วก็อะไรอ่ะ กิน ผลไม้เนาะ แล้วก็ คือมันก็จะลำบากสำหรับคนที่ ยังไม่มี mindset นะคะ แต่แอดเนี่ยมี mindset ใหม่แล้ว มัน work ค่ะทำไปตอนนี้ทำได้อันนี้วันที่2 แต่จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ work มากนะแอดก็ไม่หิวอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็ มี mindset ใหม่ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่เรามี mindset เราจะต้องทำสำเร็จค่ะ อันนี้ก็คือ โอเคค่ะ อันนี้ก็ฟังต่อนะคะ นิดนึงเนาะ
A lot of them tell me they're coming back. They said, I don't want to go back there. I don't want to go back to Earth. That's hell. They said, that's where people hurt each other. I don't want to go back there. So this is what's like over here. It's not up there. Okay. Then we come to the third place is called the upper astral. That's my favorite place. And I think it's the place that I feel like I've been there many times, and that's the place I like to go back and forth to, because that's where the schools are. That's where the education is and all the knowledge. See the different ones? It's all according to what level
Bloating, weight gain, never feeling quite empty after going number two. Most people don't know they have two.
you're at and what vibration you are vibrating at. You can't move on until you move out of that. Everybody has bad things that happen in their life. That's all part of our learning. But what did you do with that? You all have bad things, but did you learn anything from it? When you look at what happened to you, did you learn even one thing from what happened? If you did, that was the purpose of it all. You didn't learn anything, then you can know you're going to have to go through it again and have to repeat it. But even if it was horrible things, which we've all had, did you learn even one thing from the experience? If you did, that was the purpose for the whole thing. There are more souls lined up for handicapped bodies than for normal bodies. Can you figure out why? She's right, yes. They have to want to learn what it's like. And we have all been these things. And sometimes we decide to come into a handicapped body because you can pay back more karma in a handicapped body than you can in a normal body. And here comes that again. Also think, how do you affect everyone you see and everyone you come in contact with if you're in a handicapped body? What about the people who have to take care of you? They are learning something, hopefully. You're trying to teach them something if you're in a handicapped body. But also, what do you teach everyone you come in contact with, everyone you see? How do you react when you see a handicapped person? That's a lesson for you, is how you accept it, or do you recoil from them? How you react. They're teaching everyone they come in contact with something. And this is paying back more karma than in a normal body. Usually they have a lot they want to repay. So they'll say, okay, I'll make this decision to come into a body that's crippled or retarded, and I'll learn lessons that way.
And the people who take care of them, their parents have already agreed on the other side they will take care of this person. Maybe they had contact with them in another life too, and they have agreed to do this.
อันนี้นะคะ คนที่มาเกิดเป็น คนพิการหรือว่าปัญญาอ่อนเนี่ย เขาเลือกจะมาเกิดเนาะ แล้วก็ ครอบครัวที่จะมาเกิดก็ตกลงกันแล้วว่าเขาจะดูแล คือจะเกิดจะคือตกลงว่าจะมาเกิดเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็คือการที่เราเรียนรู้คนที่ใดเป็นคนพิการก็คือ เป็นจิตวิญญาณที่เลือกมาเกิดแบบนั้น ทุกอย่างเราเลือกอะเราเลือกมาล่วงหน้าแล้ว แต่เรามาเกิดพอมาตรงนี้แล้วก็จำไม่ได้ อันนี้ก็คือการเรียนรู้นะคะ ถ้าเราจำได้ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการเรียนรู้ก็คือเราจะต้อง ตระหนัก ว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้แบบไหน แล้วก็คนที่มาเกิดก็ได้ เหมือนใช้กรรมอ่ะ คือ เหมือนกับว่าเขาได้มาเกิดแล้วเขาก็จะชดใช้กรรมกลับไปเขาก็จะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว อาจจะเกิดเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่า เขาบอกว่า คนเนี่ยจะต้องเกิดมาเป็นกลับมาเกิดเป็นใช้ชีวิตเป็นสัตว์บ้างอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ เป็น นกเป็นอะไรอะต้นไม้อะไรเงี้ย คือ ทุกคนจะมีวงจรชีวิตพอครบแล้วตอนนี้นะคะ คิดว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยครบแล้ว แต่ว่าเราเรียนรู้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เรียนรู้ครบแล้ว ก็จะได้ขึ้นไปมิติที่ 5 มิติที่ 6 ก็ไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือ การคือ โลกนี้ไม่มีนรก นรกคือการโกหก ใครที่ทำร้ายใครที่เป็นคนชั่ว ไปขึ้นไปในภพนั้นก็ไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ตรงนั้น เป็นศัตรูกันเฉพาะบนโลกนี้เท่านั้น โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ